พ่อเรียกแล้วไปคนเดียวไหมพ่อ เอาสองคนไปเอาโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์มาให้ยาย <laughs> สวัสดีค่ะ เต้าแฝดไปรับนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะก่อนลูก ขอบคุณ592ท่านค่ะ
นอนแล้วนอนแล้ว
นอนแล้วนอนนะเอาหมอนให้น้องเลยลูกเอาหมอนให้น้องก่อนเร็วเอาหมอนให้น้องอ่ะ หมอนให้น้องนะอันนี้อ่ะ อันนี้ของยายอ่ะ ของยายไปให้น้องอ่ะ น้องไม่รู้จักรหัสหรอกน้องเปิดไม่ได้ จ้ะ จ้ะโอเคโอเค
ก็ปีมี
เราไปคิดไปคิดก็ไปกลับไปเถอะ โทรศัพท์เปิดไม่ได้นะคะเพราะแม่มันมีรหัส อ่ะคุยกันเลยลูกคุยกันสองคนคุยกันยังไงเวลามีคนโทรเข้าหนูรับไหม หนูรับโทรศัพท์นะ คุยกันคุยกันเอาคุยโทรศัพท์กันนะ อยู่กับเด็กๆนะคะวันนี้เด็กๆมา เป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ เด็กๆมาเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณพ่อทำงานอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านดอนบมนี่กันอีหลาก็เลยมาน้ำ เพื่อนอีหลามาอาบน้ำพี่ได้มาอาบของน้ำอีพ่อ อาบอุ่นเพื่อนว่าอาบอุ่น คุณแม่มาด้วยนะคะ มาให้เป็นกำลังใจคุณพ่อนะคะคุณพ่ออยู่ใกล้ๆหนูก็มานะคะ ทำอะไรกันน่ารักอะ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครเอาตุ๊กตาให้หนูล่ะลูก คิดถึงจังเลยคิดถึงหนูไหมคะ วันนี้ยายยุ่งมากเลย เพราะว่าย่าก็มาพ่อก็มา แม่ก็มาน้าอาร์ตก็มา ทุกคน เป็นครอบครัวใหญ่เลยมาวันนี้ หนูยายก็ไม่ได้ไม่บ่ได้ไล่เด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงวันที่6อยู่นะคะยายก็ไลฟ์ได้เหมือนเดิมยังไม่ได้ผ่านวันไปไหนเลย มื้อนี้พาอีหลามา ออกงาน มาศึกษางานค่ะศึกษาดูงาน เผื่อน้องไออนาคตเขา มันบอกว่าถึกเนาะ จักมันสิ เกิดเขาเรียนเนาะเขา เรียนส่งเรียนสูงๆเราเขา อยากจะทำงานเจริญร้อยตามพ่อแม่เขา ก็จะ ซึมซับจากแต่น้อยๆทีละ พาเขามาดูเพื่อเขาจะได้แบบ รู้จักวิถีชีวิตความเป็นยากลำบากส่ำไหน เริ่มตั้งแต่น้อยๆพุ่นแหละพี่น้องเฮ็ดหยังก็สร้างมันยังค่อย นั่น เขาเบิ่งความลำบากของพ่อของแม่ส่วนสิได้เงินมาแต่ละบาท แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ข่อยบ่ได้เห็นคอมเมนต์หมู่เจ้าเด้อข่อยอ่านบ่ได้เด้อเดี๋ยวข่อยเบิ่งอีกเคียงหนึ่งของข่อยก่อนเอา